ไม่มีใครจำได้หรอกว่าเราเคยดีแค่ไหน ในฐานะเพื่อนหรือคนรู้จัก ต่อให้เราเคยช่วยเหลือเขาตอนลำบาก ตกต่ำจนไม่เหลือใคร พอถึงวันที่เราไม่สามารถทำอะไรให้เขาได้เหมือนเดิม เราก็จะถูกลืม เหมือนไม่เคยมีตัวตน คนในสังคมก็เหมือนกัน เราอาจจะเคยเป็นคนที่คอยช่วยงาน คอย support คอยยกย่องคนอื่น แต่พอเราสะดุดครั้งเดียว ไม่มีใครจำได้ว่าเราเคยเป็นคนดีมาก่อน ทุกคนจะจำแต่วันที่เราพลาด แล้วเอามาตัดสินทั้งชีวิต เพื่อนบางคนจะอยู่กับเราแค่ตอนมีผลประโยชน์ แต่พอไม่มีแล้ว ความดีที่เราสร้างไว้ก็หายหมด อย่าเสียใจเลยที่เขาไม่จำ เพราะความดีมันไม่เคยต้องให้ใครมารับรู้หรือยกย่อง ความดีที่เราทำมันคือหลักฐานว่าเราเคยดีแค่ไหน แม้ไม่มีใครจำได้ก็ตาม
จะเป็นเหมือนเก่า